สวัสดีครับ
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 วันนี้ก็มาอยู่กับ TANUDAN นะครับ
TANUDAN ครับเว้ยให้ถูกนิดนึงฮะเดี๋ยวรายการมันจะติดเหลืองวันนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับสวัสดีครับพี่โอ
สวัสดีครับพี่โอสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ สวัสดี
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แขกรับเชิญวันนี้ก็เป็นนักพากย์ผู้อาวุโสพากย์มาประมาณเกือบหกสิบปีได้แล้ว
สุดพิเศษ อันนี้อันนี้เริ่มแล้วใช่ไหมสวัสดีครับโอพิชาภพภัทรกุลนิยมครับพี่โอนะจ๊ะน้องๆพี่โอนักพากย์
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
TikTok ไปดูกันได้นะอืม
เป็นนามสกุลเลยพี่โอนักพากย์ TikTok
คือมันเป็นชื่อช่องอ่ะเออ
ใช่ไหม
TikTok อ่ะเพราะตอนนี้มีแล้วใน TikTok นะครับ
วันนี้เราก็จะมาพูดคุยถึงเส้นทางในการพากย์ของพี่โอกว่าจะมาถึงวันนี้ผ่านอะไรมาบ้างอันนี้คืออะไรดูบุหรี่
คืออะไรคือจะให้กูกินบะหมี่ตอนนี้
คุยไปสิ
เออคือมีอะไรก็บอกเลยเออ
เออพอดีว่าวันนี้เทปเรามีผู้ชมในห้องส่งด้วยเรา
แต่ว่าไม่กินเส้นกัน
ก็มาจากโรงเรียน
ไม่ใช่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 
อะไร เหมือนเหมือนเหมือนรายการเมื่อก่อนไง
เป็นผู้ชมจากอามาม่า
เออ
เข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่องพี่โอพากย์มากี่ปีแล้วพี่
เอ่อ
โอ้โหนานมาก
เอาจริงนะคลิปอะที่ผมบอกว่ามันไม่ยาวอะคือมันไม่ยาวจริงแต่มันจะยาวตรงนี้แหละ
อืม อึ้งนะว่าระดับคนที่เป็นหัวแถวของ
อืม
เดี๋ยว
TANUDAN แต่เล่นมุกเก่าชิบหายอ่ะ
<laughs> อ่าเข้าเรื่อง
สิบห้าปีครับ
สิบห้าปี
จริงเหรอ
สิบห้าปีก็คือเริ่มปีอะไร
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับ
ก็หมายความว่าพี่เริ่มสองพันสิบเพราะปีนี้สองพันยี่สิบห้า
สองพันสิบ
คุณตอบสองพันห้าร้อยห้าสิบแล้วกูต้องมาลบห้าร้อยสี่สิบสามเพื่อให้เป็นคศเพื่อให้
เออ
พี่เอา
เอาเอา
เอาใจมึง
คศ
เป็นว่าเรื่องแรกที่พี่ได้พากย์ก็คือ
Mission Impossible ภาคสี่
เป็น Mission Impossible ภาคที่โอ้โจทย์จันน้องๆอาจจะไม่ทันนะครับแต่ว่าช่วงที่พี่โอได้พากย์ครั้งแรกนี่บอกเลยว่าโด่งดังในพันทิปกันเลยทีเดียว
ตอนนั้นโซเชียลมันยังไม่ค่อยนิยมเล่น Facebook เหมือนทุกวันนี้ยังไม่ค่อยมีเพจไม่ค่อยมีอะไร
อืม
TikTok ยังไม่มี
แต่แต่มีพันทิป
ซึ่งทรงอิทธิพลมาก
คือมีคนส่งมาให้ไปเจอหรือเข้าไปอ่านตาม
อืม
feedback ด้วยตัวเองบอร์ด
รู้ด้วยตัวเองว่าเวลาจะไปเช็คอะไรต้องไปเช็คในพันทิปเมื่อก่อนก็จะมีคนเริ่มถาม
อ่า
อ๋อ
แล้วเรื่องนี้ใครพากย์เรื่องนั้นพากย์ไทยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยหนังเข้าวันพฤหัสนะผมดูรอบสิบเอ็ดโมงจบประมาณบ่ายโมงกว่าๆบ่ายสองเปิดคอมปุ๊บก็มีประมาณสี่กระทู้แล้วล่ะใครพากย์ทอมครูซวะมันเป็นใครใครพากย์เขาไปเอา
อืม ประทับใจ อืม
อืมอืม
ใครมาพากย์อะไรอย่างเงี้ยเออ
พี่เจอแล้วพี่เข้าไปคุยกับเขาป่ะ
อืม
ไม่คุยสิคุยทำไมกูอาย
แบบกูเองอ่ะมึงทำมามีทำไมเหรอ
เออ ไม่ไม่ไม่
จริงๆ Mission Impossible ภาคหนึ่ง สอง สามเนี่ยมีนักพากย์หลายคนมาก
ไม่ซ้ำเลยใช่ไหม
ใช่มีอาโอ๊ตมีอาปิยะด้วยก็มีใช่ไหม
ภาคหนึ่งเป็นอาปิยะภาคสองเป็น
ใช่
อ่า
อาโอ๊ตภาคสามเป็นพี่ตุ๊
พี่ตุ๊
เออ
อืม
คือตึงๆทั้งนั้นคือต้องบอกว่าตอนนั้นน่ะหนัง
นะนะ
Mission Impossible ที่เข้ามาเขาใช้ระบบการ casting แล้ว casting แบบหนังโรงที่เราใช้ในทุกวันนี้ปัจจุบันเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้จะมีนักพากย์แบบประจำประจำขนาดนั้นตอนนั้นผมถามหน่อยแบบเกิดจับพลัดจับผลูอะไรขึ้นมาพี่ถึงได้ไป cast ตอนนั้นพี่ทำงานอะไรอยู่ก่อนงี้ดีกว่า
เป็นพนักงานบริษัทเลยครับพนักงานบริษัทเป็นฝ่ายครีเอทีฟผมก็ทำคลิปตลกบ้าๆบอๆลงใน
TikTok
ยังไม่มี
อ๋อยังไม่มีด้วยหน้าที่การงานสมัยนั้นมันสืบเนื่องมาจนถึง TikTok ทุกวันนี้
ถูกต้องครับผมก็เลยได้ไอเดียในการทำอะไรปัญญาอ่อนมานะตั้งแต่ตอนนั้นเลย
โอ้โหสุดยอด โอ้โ
อ๋อ
นะเออผมก็ทำลง
ห
YouTube บ้างทำลงในเว็บ เอ็ม เอส เอ็น มันยังมีเป็นเว็บไซต์อยู่ตอนนั้น
อ่าอันนี้ขอแทรกนิดนึงคือผมได้ข่าวว่าแต่ก่อนพี่ทำงานเป็นนักร้องจริงไหมอันนี้
อืม เป็นนักร้องสมัครเล่นด้วยผมร้องเพลงแนว nu metal เมื่อก่อน
อ่านี่ nu metal ผมก็เป็นนักร้องแนว
เออ
nu เหมือนกันนะ
นูเม ทัล
nu nu metal
นูนานูนาหนึ่งธิดาเออพอดีชอบฟังโฟเซน อืมอ่ะต่อดีกว่า
พอดีว่ามีเพื่อนทำงานอยู่ในสตูดิโอเทคนิคคัลเลอร์
อืม
Technicolor น้องๆอาจจะไม่คุ้นชื่อ แต่ถ้าเกิดบอกว่า ซี บี ดี International ก็อาจจะไม่คุ้นอยู่ดีเพราะ
ก็ยังไม่คุ้นอยู่ไม่ใช่
ยิ่งไม่คุ้นใหญ่
ก็เก่าแล้วไง
เก่ามาก
เลย
เออเอาเป็นว่า Technicolor ก็เป็นสตูภาคที่
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
อ่าใช่ตอนนี้ไม่มีแล้วงานใหญ่ๆ
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
งานหนังโรงจะต้องมาลงเสียงที่นี่อ่ามีเพื่อนทำงานอยู่ที่ Technicolor
เพื่อนทำงานอยู่ในนั้นครับแล้วคงแบบมีการ cast ทอมครูซกันมาอยู่พักใหญ่แล้วยังหาคนไปพากย์ไม่ได้เขารู้ว่าเราเป็นนักพากย์เอ้ยรู้ว่าเราอยากเป็นนักพากย์สนใจเรามาใช้เสียงหน่อย
อืม อืม
รู้ได้ไงเขา
ไหมก็เป็นเพื่อนกันเพื่อนสนิท
ไม่แล้วไม่ก็ที่ถามว่าเพื่อนพี่รู้ได้ไงว่าพี่ชอบผ้าคือพี่แสดงออกยังไง
เราเราก็คุยกันเนี่ยเพราะเราเป็นเพื่อนเล่นดนตรีมาด้วยกันแล้วก็ถามมันเฮ้ยตอนนี้ทำงานอยู่ไหนอ๋อทำงานอยู่ที่นี่ที่นี่ว่าเวลามีพากย์ไทยเขาจะมาพากย์กันที่นี่เราก็เลยบอกเขาเอออยากเป็นนักพากย์มานานแล้วเนี่ย
เออ เออ อ่า
อ๋อ
เออมึงมีช่องทางที่บอกหน่อยได้ไหมอ่
อ๋อ อ๋อ
อืม
า
อ่ะ อันนี้ก็คือที่มาจนพี่ได้เข้าไป cast อันนี้ผมถามนิดนึงจริงไหมที่เขาบอกว่าทอมครูซเป็นคนเลือกเสียงด้วยตัวเองเลย
เข้าไป cast ผมก็ได้ยินอย่างนั้นมาเหมือนกันแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะเออเราก็ไม่รู้ไปพิสูจน์ยังไงว่าเจอทอมครูซจะไปถามดู
เออ แต่ แต่เอาเป็นว่าก็คือตอนนั้นอ่ะมันคือเป็นระบบ casting ที่ต้องส่งมาให้เมืองนอกฟังก็ประมาณนั้น แล้วก็ได้เข้ามาพากย์ทอมครูซเป็นเรื่องแรกเลย
เรื่องแรกไม่เคยแม้กระทั่งการเป็นวอลล่าชายหนึ่งชายสองเก็บเสี่ยวเออทหารหมู่มวลกูก็ไม่เคยเป็นเลยมาถึงก็ทอมครูซเลย
อืม ก่อนหน้านั้นประสบการณ์การใช้เสียงอย่างเดียวที่มีก็คือ nu metal
อ่าร้องเพลงกับการอ่านเรียกว่า spot ได้ไหมไม่
spot
สปอร์ต
ไม่เชิง spot ด้วยซ้ำเป็น announcer อ่านอ่านพวก
สายแอนนะ
presentation มากกว่า presentation คืออ่านแบบ
อืม
ของบริษัท
เรื่อยๆเหมือนอ่านบรรยายอย่างนั้นน่ะ
ของบริษัทพี่เหรอ
อืม
ของ บริษัทตัวเองด้วยแล้วก็มีข้างนอกบ้าง
อืม
อ๋อก็รวยอยู่แล้วนี่
มึงมาถามมาอยากรู้อะไรวะมึงถามให้มันอยู่ในเส้นเรื่องหลักแล้วไอ้เหี้ย
รายการนี้
อันนี้ scope สั้นๆคืออันนั้นก็เป็นเรื่องแรก
อืม
แล้วก็เป็นพระเอกด้วย แล้วก็ค่อนข้างยับเยินนิดนึง
แล้วจะบอกให้ด้วยว่าทอมครูซเมื่อสิบห้าปีที่แล้วอ่ะผมว่าผมว่า
ยังหนุ่มอยู่
top three ของโลกอ่ะคือดาราเบอร์ต้นๆน่ะ
อืมอืม อ่าใช่ใช่ใช่
โอ้แล้วเมื่อก่อนตอนนั้นหนังก็เป็นหนังแฟรนไชส์ภาคต่อต่างหาก
อ่าใช่หนังดังอ่ะ
หมายความว่าถ้าถ้าผมได้ภาคภาคนี้แล้วภาคต่อไปมันก็ต้องเป็นผมนะ
เออ
เออเหมือนอย่างที่น้องเอ็มโดนเลย
อ๋ออัน
เพียงแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่โดนโซเชียลกระหน่ำเยอะเข้าตอนนี้เท่านั้นเองเพราะอย่างที่บอก
อืม อ๋ออันนี้อันนี้ดึงดึงมาเรื่องของซูเปอร์แมน
อืม ใช่ใช่
แต่ซูเปอร์แมนเขาไม่ได้ดังเท่าทอมครูซนะคนนักแสดงอะคุณเดวิดคอนสปิเรซี่
ถูกต้องไม่ เพียงแต่ตัวละครมันดังไงตัวละครมันดังแล้วมันเป็นแบบจะต้องต่อในแฟรนไชส์
อ่า
อืม
ต่อๆไปเพราะฉะนั้นโจทย์เหมือนกันเป๊ะ
อืม ตอนนั้นหลังจากพากย์เรื่องแรกเส้นทางของพี่มันก็ยังไม่ได้จบแค่นั้น แล้วหลังจากนั้นพี่ดำเนินมายังไงต่อมาพากย์ที่ไหนหรือว่าพบเจอใครคนนู้นคนนี้ที่หยิบพี่ขึ้นมาจากกองขี้ดินขี้ทรายเอามาปัดฝุ่น
หยิบยากด้วยเพราะมันยิ่งกว่าขี้เถ้าอีก
โอ้โหขนาดนั้นเลย
มันยิ่งกว่าขี้เถ้าที่โดนพัดลมพัดปลิวอีกต่างหาก
เข้าเรื่องดีกว่า อะไรอันนี้ทำอะไร
มากอ่ะ
ปัดฝุ่นใช้อะไรปัด
อ๋อปัดมึงมาถามเฮียอะไรเนี่ยฮะไอสัตว์เอาให้มันอยู่ในเรื่องหน่อยสิมาสงสัยเฮียอะไรใช้อะไรปัดฝุ่นมึงบ้าปะเนี่ย
ถ้าไม่มีเขารายการจบเร็วนะเออต้องมีอ่า
ใช่ถูกต้องอันนี้ถูกต้องอ่ะอ่ะต่อมายังไงต่อ
คือตอนนั้นก็คิดว่าพอจบเรื่องนั้นไปเสร็จแล้วกระแสมันเละมากอ่ะโดนด่าจนแบบไม่รู้จะทำยังไงคืออายที่จะไปบอกคนอื่นว่าตัวเองพากย์เลยดีกว่า
อันเนี้ย อืมอืม
ก็เลยคิดว่าคงจะไม่มีโอกาสแล้วล่ะผมก็เลยใช้วิธีการผมไปเดินตามร้านขายแผ่น
อืม
ดี วี ดี เมื่อก่อนมันยังมีเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วบอกไปเนี่ยเด็กอาจงง
ไอ้แผ่นกลมๆนี่คืออะไร
ดี วี ดีคืออะไรวะประโยชน์ไม่ได้ไว้ห้อยตูดช้างเหรอวะ
เออ
เออ
จริงๆมันคือเอาไปดูหนังนั่นน่ะหนึ่ง
ที่จริงไม่ได้ดูหนังได้เหรอ
เฮ้ย
เออ
ผมก็ไปดูตามกระบะหน้าห้างดูไอ้ที่มันกระบะลดราคาหนังเนี่ยแล้วก็หยิบขึ้นมามีบริษัทไหนผลิตไว้วะ
อืม
โอ้บริษัทนี้ผลิตเหรอโทรไปผมอยากเป็นนักพากย์ครับ
ใช่เหรอ
น่าสงสารไหม
จริงไหมเนี่ย
อย่างนั้นเลยเลือกมาจากกระบะลดราคาโดยกูไม่กล้าแม้กระทั่งจะเข้าไปหยิบหนังที่อยู่บนเชลฟ์
เออ ก็คือพี่โออ่ะจะดูบริษัทที่เขาแบบเรียกว่าหนังแผ่นแล้วกัน
เออ
หนังที่พากย์ไทยไม่ได้ production ใหญ่ไม่ได้เข้าโรง
อืมอืม
คือพากย์ไทยปุ๊บลงแผ่นเลยประมาณนั้น
ก็ไปเจอบริษัทบริษัทหนึ่งก็โทรไปเขาบอกเราเป็นบริษัทจัดจำหน่ายผลิตแผ่นไม่ได้เป็นบริษัทในการสตูดิโอ
อืม อ่า อ่าไม่อ่าอ่า
ขั้นตอนการผลิตเขาก็ให้เบอร์ติดต่อมาบริษัทบริษัทหนึ่งมาผมก็เลยโทรไปหาบริษัทนั้นขอสมัครเป็นนักพากย์
อืม ที่นั่นก็คือพูดได้ไหม
บริษัทเขาปิ่นเกล้าอะพูดได้แค่นี้ก็ไปทำที่นั่นก็เป็นแค่ การพากย์หนังแผ่นเล็กๆหนังอะไรอย่างนั้น
อืม ครับ
แต่เส้นทางสู่หนังใหญ่คิดว่าคงจะจบแค่นั้นแหละแต่อยู่ดีๆหลังจากนั้นประมาณสามเดือนมันมีโปรเจกต์ไอ้
อ่า อ่า
Battleship โครงการ
อ่ะเดี๋ยว scope scope ให้น้องฟังเลยตอนนั้นนะครับ
เออ
Battleship เขาจัดกิจกรรมเฟ้นหานักพากย์เพื่อมาพากย์หนังเรื่อง Battleship
เอาไปลงในหนังจริงๆเลยอืม
ใช่ไปลงในหนังจริง Battleship คุณอาจจะสงสัยว่าวันนั้นมีใครมั่งตัวตึงทั้งนั้นเลยนะมีพี่
ไอ้พวกที่ได้รางวัลจากวันนั้นมาคือโด่งดังในวันนี้เพียบเลยครับ
ใช่มีพี่หุยพี่ปิงอ่าพี่บอสอันนั้นพี่เห็นแต่ไม่ได้ไป
บอส ผมส่งส่งอะไรไปเรียบร้อยเลยแล้วก็รอประกาศผลทางอีเมลกับว่าผ่านเข้ารอบรอวันจริงวันเอาละได้เวลากู้ศักดิ์ศรีคืนแล้ว
อืม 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 อ่า
ใกล้จะถึงวันจริงปุ๊บพี่เจินที่เป็นผู้กำกับการพากย์ Mission Impossible ก็โทรมาบอกว่าจะให้ผมเข้าไป cast Battleship
อ่า
ผมก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
นี่ไม่ต้องแข่ง
พี่ผม เออผมผม
รัดรัดไปเลย
ผมกำลังจะแข่งอยู่แล้วนะพี่ต้องต้องไป cast อะไรด้วยเหรอเฮ้ยไปแข่งทำไมไม่ต้องมา cast นี่ตัวนี้
เออ
ก็เลยไป cast ก็กะว่าโอกาสล้างอายมาแล้วตั้งแต่วันที่ย่อยยับจาก
อ่า
Mission Impossible นี่ผมก็หมั่นฝึกฝนตัวเองมา
อืม
มิตอนนี้ก็คือพี่พากย์อยู่ที่ปิ่นเกล้าแล้วใช่ไหมภาค
ตลอด ตอนนั้นยังไม่ได้พากย์
ตอนช่วงจบอ่า Mission Impossible แล้วพี่
ก็เป็นทำงานบริษัทเหมือนเดิมครับ
อ่าแล้วพี่ไปฝึกฝนฝีมือจากไหนฝึกยังไง
ฝึกพากย์ตามโทรทัศน์นี่แหละกูก็พากย์ตามซับข้างล่างอย่างนั้นเลย
เปิดหนังดูอ่า
อืม
แล้วก็อืม
แล้วก็ มาพากย์อีกทีห้องพากย์ครั้งที่สองก็คือเป็น Battleship อ่าโอเคครับ
ใช่ Battleship ก็นั่นคือการพากย์แบบจริงๆจังๆครั้งที่สองเองนะตอนนั้นยังไม่ได้ไปลงทีมอะไรเลยนะ
อ่า
เดี๋ยว
อืม
อืม
ได้มาถึงว่า cast ติดใช่ไหมเราถึงตอน cast cast ติด
ใช่แค่ติดครับ
เป็นพระเอก
เป็นพี่ชายพระเอก
อ่าพระเอกนี่คุณสุเมธองอาจภาค
อืม
ใช่
ต้องไปหาดูซะแล้วอยากรู้พี่โอ๋เป็นไง
ก็ก็ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะแต่ถ้ามาฟังตอนนี้ก็มีความรู้สึกมันก็ยังตลกอยู่อะเอาไปแก้อยู่นะ
อุ้ยธรรมดาธรรมดา
อืม
เราเป็นกันทุกคนแบบว่าเราตอนนี้กับเมื่อสิบปีแล้วย้อนกลับไปฟังกูพากย์อะไรของกูวะเนี่ย
แต่อย่างน้อยมันเห็นได้ชัดว่าระหว่าง เอ็ม ไอ โฟร์ จนถึง Battleship สามสี่ เดือนมาเนี่ยเออมันพัฒนาขึ้นแบบเยอะอะไม่ได้จมอยู่กับที่
อ่าแล้วถัดจาก Battleship แล้วไปยังไงต่อ
ระหว่างนั้นก็คิดว่าอ่ะโอกาสน่าจะเริ่มมาแล้วเพราะกระแสไม่มีด่าอะไรนะแต่ก็ไม่ได้มีใครชมมันว่ามันไม่ได้เด่นอะไรมากตัวพี่ชายพระเอกมันโผล่มาครึ่งเรื่องคราวนี้เราก็เลยใช้วิธีที่บอกก็เดินไปหาแผ่นแล้วก็โทรไปขอเป็นนักพากย์แล้วก็ไปได้พากย์ที่บริษัทที่ปิ่นเกล้า
อ่า อืมอืม อืม อืม
หลังจาก Battleship มาประมาณสามเดือนแล้วก็อยู่แค่ตรงนั้นเพราะเราไม่รู้จักที่อื่นเลย
อืม
ก็พากย์อยู่แค่นั้น
อืม
พบเจอใครบ้างตอนนั้น
นะบุญ
น้ำบุญน้ำม็อกพี่ต๋องพงศกร
อ่า
อ่า
ต๋องพงศกร
อาต๋องวงศกร
แล้วหลังจากนั้นก็เจอปลายเจออะไรพวกนี้
อ่า
ปลายนี่มาเจอใน Facebook เพราะว่าเขาเห็นเราพากย์ เอ็ม ไอ โฟร์ แล้วเขาก็เลยทักเข้ามาเราก็เลยคุยกัน
อ๋อ ทักมาว่าพากย์อะไรวะเนี่ยอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่สิคือถ้าทักอย่างนั้นคงไม่รู้จักกันตั้งแต่จนถึงวันนี้หรอกนะต้องเป็นกำลังใจให้กันเออ
<laughs> เออ อ๋อฮะ
ช่วงนั้นผมไปดูพี่ภาคด้วยนี่พี่จำได้เปล่า
ด่าอะไรกูบ้างอะ
ฮะ
เป็นเด็กต๊อกต่อยไปขอดูว่าพี่ผมขอดูภาคหน่อยก็
เออขอเขาดูภาคหน่อย
แล้วคราวนี้
อืม
พอไปพากย์ทีมเราก็คิดว่าคงจะได้อยู่แค่ตรงนี้แหละเพราะเราเรื่องหนังใหญ่คงจะหมดโอกาสแล้วล่ะ
อืม ครั้งแรกที่พี่ไปพากย์ทีมตื่นเต้นไหมเพราะว่าแต่ละคนอ่ะผมเชื่อว่าพี่คุ้นเสียงแน่นอนอ่ะอย่างน้อยๆนะม็อกเนี่ยฟังนี่คือแบบคุ้นแน่นอน
คำแรก ถ้าบริษัทที่ผมพูดไปเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าบทเขาก็นะแล้วไปพากย์หนังเกาหลีด้วยหนังเกาหลีคือเราก็ซาวได้แต่เราฟังไม่รู้ว่ามันพูดไปถึงประโยคไหนแล้ว
อ่า อ่าโอ้ยแล้วสองเรื่องก่อนนั้นนี้เราพากย์แต่หนังฝรั่งมาหมดเลย
ถูกต้องและนี่ภาษาเกาหลีฟังไม่ออกเลยคำแรกที่ผมพากย์ปุ๊บ
อืมคำสมิดา คำแรกคือคำสมิดา
ผมไม่รู้เลยแล้วมันไปเจอซีนที่พระเอกมัน
เฮ้ยผมจริงๆผมเล่นมุกเลยจริงๆอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยอะไรดีอะไรดีอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าเรื่องต่อดีกว่าเข้าเรื่องต่อดีกว่าเข้าเรื่องต่อเลยเออ
อ่าอ่าอ่า แล้วมันเป็นบทที่ไม่ดีไงแล้วมัน character เป็นตัวที่แบบพูดโวยวายอยู่ไม่นิ่งพูดจับจังหวะยากอ่ะคือต่อให้ระดับเราไปตอนนี้พากย์เจอบทอันนั้นเราก็อาจจะไม่รอดในทีเดียวเหมือนกัน
อืม อืมอืม อืม
แล้วเป็นเราในชั่วโมงนั้นน่ะเละไงผมก็ใส่เละเลยนักพากย์อาวุโสท่านหนึ่งไม่เอ่ยนามนะฮะอยู่ห้องข้างๆห้องใครห้องมัน
อืม เละ จะจะอธิบายจะอธิบายให้ผู้ชมฟังก็คือ ห้องอ่ะเขาจะเป็นล็อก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 ไปแล้วแต่ละล็อกก็จะมีประตูแบบห้องใครห้องมัน
อืม มีความเป็นส่วนตัวมากอืมเราก็ไม่รู้เราก็เข้าใจว่ากูทำเยี่ยมมากเลยมีประมาณสามบรรทัดจบบรรทัดที่สามปุ๊บห้องข้างๆก็ใส่กูแบบ
อ่ามีความเป็นส่วนตัวมาก
non stop เลย
อืม
เละ
ใส่ว่ามัน
ไม่รู้ประมาณสิบนาทีอ่ะแต่หูฟังผมแจ็คหลุดพอดีแจ็คมันหลวมไงผมก็เข้าใจว่าเขาเงียบเพราะว่าหนังมีปัญหาจนมีน้องอีกคนนึงห้องข้างๆกันมาเคาะประตูคุณโอ๋พี่จุดๆๆเขายังว่าคุณไม่เลิกเลยเนี่ย
อ่ะ
<laughs> ผมก็ฮะเหรออ้าวขยับหูอ้าวโอ้จริงด้วยว่ะยังว่ากูอยู่เลยดี
<laughs>
อ้าว
วะ
เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โอ้
เออ
ใช่ไหม
ย
เขาคงงงนะทำไมไอ้นี่จองของไม่ไม่หือไม่อือไม่อะไรครับครับหน่อยก็ยังดีนั่งเงียบอ๋อเหรอเอาเขาด่ากูดีว่า
อืม อืม
หรือว่าหนังมีปัญหา
แต่มันก็กลายเป็นข้อดีนะถ้าผมฟังคำด่าตลอดสิบนาทีผมอาจจะเฟลไปเลยก็ได้ไง
อืม
อ่าผมก็เลยไม่เฟลมาก
อาจจะท้อไปเลย
เราโดนในพันทิปมาแล้วชุดใหญ่เขาเรียกว่าเราโดนสงครามโลกมาแล้ว
เออ
อันนี้สงครามระดับตำบลเราพอทนได้
อืม อ่านั่นเป็นการพากย์ทีมนะพากย์ทีมแต่ก็ผ่านมาได้ครับก็มีหัวหน้าทีมก็คือนบุญมาก็มาคอยสอนนบุญก็จะสอนแบบสอนเหมือนจูงเด็กข้ามถนนเลย
อืม อ่าอ่านะบุญใจดี
พากย์ตามน้านะทีละบรรทัดอย่าเรียกว่าทีบรรทัดเลยทีละวรรคเลยดีกว่าให้ดู
ใช่ใช่ใช่ตอนครั้งแรกที่ผมไปพากย์ลงทีมเนี่ยผมก็เจอน้าบุญเหมือนกันโอ้ใจดีใจดีเป็น first impression ที่ทำให้เราไม่ท้อถอย
การเจอรุ่นพี่ดีๆมีพลังบวกมันก็ทำให้เด็กๆรู้สึกอบอุ่นกล้าที่จะถามเมื่อเรามีคำถามอะนะ
อืม อืม อ่าอ่า แล้วหลังจากนี้ตรงปิ่นเกล้า
ก็อยู่แค่ตรงนั้นไปเรื่อยๆไม่ถึงปีด้วยไม่ถึงปีหลังจากนั้นก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
กี่ปีเนี่ยตรงนั้น อ๋อ ก็คือเขา lay off พี่ออก
ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่เออ
หลังจากนั้นประมาณ ประมาณเดือนเดียวมั้งมันมีโปรเจกต์เรื่องต่อไปคือแจ็คริชเชอร์
เดือน อ่า
แจ็คริชเชอร์นี่ไม่ใช่ของพรามนะเป็นแจ็คริชเชอร์เวอร์ชันทอมครูซครับ
แจ็คริเชอร์ทอมครูซอ่า
อ่าใช่อ่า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 
ทอมครูซอีกแล้ว
น้องน้องๆอาจจะไม่ทัน
เออ
แต่ว่าแจ็คริเชอร์ก่อนที่จะเป็นใน Prime เป็นตัวใหญ่ๆเนี่ย เป็นแจ็คริเชอร์ทอมครูซมาก่อน
ทอมครูซมาก่อน
เป็นหนังเป็นหนังมันเป็นมูวี่
เป็นหนังเป็นหนังเป็นหนัง
โจทย์เหมือนเดิมเลยศัตรูเดิมผู้กำกับคนเดิมโอกาสมันก็ต้องเป็นเราเลยใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
เออมันต้องเป็นเราอืม
แล้วสรุปสรุปคือเป็นเราไหม
พี่เจินโทรมาตามบอกว่า
อืม
มันมีแจ็คริชเชอร์มานะมาลง trailer หน่อย
อืม
แล้วก็สบายถ้าได้ลง trailer เนี่ยกูการันตี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็ไปลง trailer ลง trailer เสร็จก็ไปเจอพี่เจินในห้องน้ำ
อืม
ยืนฉี่กัน มันก็ยังระแวงอยู่ยังระแวงอยู่ไม่ไม่แน่ลง
เนี่ย เออ
trailer แล้วหนังจริงถ้าไม่เป็นเราเป็นไปได้บอกว่า
ก็เลยถามไม่เจอเลย
เออ
ถามพี่เจินพี่เจินพี่เจินถามจริงเลยนะพี่ผมลง
หนังจริงผมปะเนี่ย
trailer แล้วเนี่ยหนังจริงผมได้ลงไหมพี่เจินก็บอกให้พี่พูดตรงๆเลยนะน่าจะเปลี่ยน
จริงเหรอ
โอ้ฉี่หดเลย
ใช่เหรอพูดอย่าง
เออ
เออกูฉี่หดเลยตอนนั้นเออจริงๆพี่เจินก็คงจะแบบลำบากใจไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
นี้เหรอพี่เจอพูดอย่างนี้เหรอ
เออคือยังไงมันมันเลี่ยงไม่ได้ยังไงมันก็ต้องรู้อ่ะ
ใช่ไหม เออก็แบบไอ้ห่านี่ก็เสือกถามมากูก็ต้องตอบอ่ะเออ
เออ
อ๋อ
อืมจะไปบอกว่าได้พากย์แน่นอนก็ถึงเวลามันไม่ใช่ทำไงอ่ะใช่ป่ะ
เออแล้วสรุปก็คือเปลี่ยน
เขาบอกว่าต้องเปลี่ยนเห็นเขาเล่าให้ฟังนะผมไม่รู้ขั้นตอนจริงๆเป็นยังไงอะนะ
เออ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 
อันนี้เรื่องเล่าไม่รู้จริงไหมนะทางสตูดิโอเนี่ยเขาบอกว่ามีการส่งเสียงไป cast ได้จริงๆมันเกิดปัญหาอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ไฟล์เขาเปิดไม่ได้หรือยังไงก็ไม่รู้นะ
ฮะ
อืม
หรือไฟล์มีปัญหาอะไรก็สักอย่างนี่แหละไม่สามารถที่จะเลือกเสียง
อืม
cast ตัวละครได้แล้วแจ็ค
อืม
รีเชอร์มันเป็นการทำภาพแบบปุบปับมากตอนแรกเขาจะไม่ทำพากย์ไทยเพราะเขาเล็งว่าไม่ได้กำไรดีมันเป็นหนังดูยากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ทำอยู่ดีๆหนังใกล้ฉายแล้วก็มาตัดสินใจจะทำพอจะทำเสร็จขั้นตอนการเลือกมันก็เลยสั้นไงส่งไปเอ้ายังไม่เคาะไปทำยังไงดีวะโหลง
อืม อ่า อ่า อืมอืม อืมอืม โค้งสุดท้าย
trailer ไปเลยมาลงก่อนแล้วกันก็เลยได้ลง
สรุปก็คือได้พากย์หนังจริงเลย
เออ
อืม
เออแต่อันนี้ก็ต้องอธิบายก่อนว่าบางคนอาจจะเข้าใจว่าหนังโรงหนังอะไรเงี้ยบางทีแบบโหต้องทำล่วงหน้าเป็นปีหรือเปล่าพากย์แบบเป็นครึ่งปีอะไรเงี้ยแล้วแต่เรื่อง
อืม
อืม
แล้วแต่ออเดอร์ลูกค้า
แล้วแต่บริษัท
อย่างที่พี่โอ๋บอกเลยคือหนังเขาไม่ได้จะทำพากย์ไทยแต่ว่าพอเห็นกระแสประเทศนู้นประเทศนี้มันดีก็เลยตัดสินใจทำในโค้งสุดท้ายทำให้กระบวนการทุกอย่างมันก็ค่อนข้างรีบ
อืม อืม ใช่
เออมันก็เกิดขึ้นได้นะครับเป็นเรื่องปกติ
มีคำถามครับ
ครับผม
ครับ
ลงเสียง trailer แล้วทำไมไม่ลงหนังจริงด้วย
ที่บริษัทเขาเนี่ยเขาจะมีล็อตในการลงของเขาอยู่เขามีไทม์ไลน์ของเขาอยู่ซึ่งบางทีเนี่ยกระบวนการมันอาจจะไม่สอดคล้องกันกระบวนการ casting เนี่ยมันอาจจะยังไม่เสร็จดี
อืม
แต่ในขณะเดียวกัน trailer มันต้องลงแล้วตามกำหนดการของเขาใช่เพราะมันเป็นเรื่องของสัญญาสัญญาอะไรก็ว่าไปเออ
ต้องรีบใช่ แต่ยังเคาะไม่ได้ว่าจะใครเป็นทอมครูซก็เลยเอาคนเก่ามาก่อนเพื่อจะลงแค่ trailer ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งแปลกใจถ้าคุณจะเห็น trailer หนังเป็นอีกตัวหนึ่งแต่หนังจริงจะเป็นอีกตัวหนึ่ง
อืมใช่ใช่ใช่ ใช่ ไม่ใช่ว่าแบบมันเกิดอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรแต่ว่าอันนี้อธิบายให้ฟังว่าจริงๆกระบวนการทำงานมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ประมาณนั้นสุดท้ายพี่ก็ได้ลงแจ็คริเชอร์เสร็จสมอารมณ์หมาย
เออ ลงแจ็ครีเชอร์ ก็เป็นเรื่องที่สองที่ได้เอ้ยเรื่องที่สามที่ได้ลงหนังใหญ่คราวนี้เหมือนกับว่าพี่เจินก็เริ่มไว้วางใจแล้ว
อืม ฝีมือเราพัฒนาขึ้นแล้ว
เริ่มเริ่มโอเคแล้วอ่ะไปไปทำกับทีมนะบุญมาเนี่ยอ่ะโอเคอะไรอะไรมันเริ่มดีฮะแล้วหลังจากนั้นประมาณ
เออ อ่า
สามสี่ เดือนมันจะมี Oblivion ซึ่งเป็นทอมครูซอีกแกก็บอกว่าอืมได้พากย์นะ
แล้วหลังจากนั้นก็ยังทำอยู่ตรงปิ่นเกล้าด้วย
ใช่
ทำหนังลงด้วย
จากปิ่นเกล้าอย่างที่บอกว่าพอมารู้จักกับปลายใน Facebook ตอนนั้นปลายกำลังจะเซตทีมในการลงงานที่สตูดิโอเคซึ่งเป็นงานอนิเมะเรื่องแรกที่ผมทำยังไงวะเซตแมนมันจำไม่ได้วะไม่ใช่เซ็กแมนนะเออเซตแมน
อืมพอ เซต เซตเซตเซต เซตแมนเก่ามากนะ
แล้วก็มีอะไรคิวบอกคิวบอกคิวบอกจำได้ไหมคิวบอกอืม
จำไม่ได้อะ ของไทก้ามั้งใช่ไหม
น่าจะใช่ใช่เพราะช่วงนั้นทำให้ไซก้าอยู่
น่าจะใช่นะ
เออช่วงนั้นงานไทก้าเยอะ
อืมก็เลยได้ไปเจอปิงได้ไปเจอคิมเจอหุยเจอน้องพลอยที่นั่นอืม
อืม อืม อืมเจอผมด้วย
อืม
เจอเจอผมเหรอใครใครทำผมตกไหม
ใช่ ไม่อันนี้ไม่ตกเท่าไหร่เดี๋ยวตัดลงให้
แต่ตัดทิ้งดิ <laughs> ตัดลงทำไมอ่ะ
ขยี้ให้มันตลกมากขึ้น
อืม
อืมเจอผมด้วย
อืม
เจอเจอผมเหรอ
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้ามาพากย์อนิเมะเลยก็ว่าได้
ครับใช่ใช่ใช่ก็เท่ากับว่าผมเดินสองขาไปพร้อมกันก็คือคน
เดินสองขาคือไง เดินแบบเนี้ย เดินสองขาเนี้ย
ผู้ใช้คำผิดเออผมเดินสองทางเลยตอนนี้ผมก็พากย์หนังคนก็อยู่กับทางน้ำบุญหรือว่าพากย์อนิเมะก็มาทางปลายก็ทำให้เราได้แตกหน่อไปเจอกับคนนู้นคนนี้เยอะขึ้นกระจายไปตามสตูต่างๆ
<laughs> อืม อืมอืม นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของพี่โอในการพากย์อนิเมะ
ครับผม
เออสตูดิโอเคจริงๆก็หลังจากนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรที่แบบว่าเป็นหมุดหมายอะไรใหญ่ๆแล้วเนาะเรียกว่าทำงานอยู่ในวงการเรื่อยมาเออพากย์
จุดเปลี่ยนอีกอันอีกอันนึงก็คือจากการที่ไปพากย์ Oblivion ซึ่งก็คือเรื่องต่อมาหนังใหญ่นี่แหละผมได้ไปเจอกับป้าไก่นายนาทิพย์ศรี
อืมอืม อ่า
หัวหน้าทีมพากย์ช่องสามแกคุมทีมพากย์ของเด็กแกอยู่ในห้องข้างๆที่ผมลง Oblivion นี่แหละ
อ่า
อ่าช่วงพักเที่ยงป้าไก่เดินผ่านมาพี่เจินก็เลยเดินก็ไปฝากฝัง
อ่า
อ่าฝากน้องด้วยนะครับน้องมือเอาอะไรเงี้ยเออป้าไก่ก็มาดูอ๋อคนนี้เหรอที่พากย์ทอมครูซพากย์ Oblivion เออโอเคมีแววก็เลยเรียกไปโรงงานเริ่มจากโรงงาน
โรงงานนรก
เล็กๆน้อยๆก่อนเฮ้ยไม่เอาเออ
อ๋ออันนั้นมันโรงงานอันนี้โรงงานลงทำงานว้าว
อืม เออผู้ใหญ่นะเล่นอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ได้ไง
ต้องตัดลงนะต้องตัดลงนะพวก
ขอโทษครับ ไม่แต่
อืม
นี้นะ
ว่าป้าไก่นี่ผมก็เคยร่วมงานด้วยก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่น่าเคารพรัก
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทีวีดิจิตอลกำลังจะเกิดครับ
อ่าช่วงนั้นเรียกว่าช่วงที่มึงกับกูเกิดขึ้นมาได้เลยช่วง
อ่า
นักพากย์
ทีวีดิจิตอล
นักพากย์หลายๆท่าน
หลายๆคน
โอ้โหงานล้นมาก
นักพากย์รุ่นเราอะนะ
อืม
ใช่ใช่
เข้ากันไปเต็มไปหมดเลย
จริงๆอ่ะช่วงทีวีดิจิตอลช่วงนั้นอ่ะมันก็เหมือนช่วงนี้เลยนะที่หนังจีนแนวตั้ง
เออ
มันเยอะมากๆเยอะจนแบบโหแบบใครก็ทำได้อ่ะแต่คุณภาพก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่า แต่ตอนนั้นไม่มีพากย์ที่บ้านนะครับจีนเรา
อืม
อ่าใช่ใช่
ตั้งพากย์ที่บ้านได้มันก็เลย
แต่ยุคทีวีดิจิตอลนี่ไม่เหมือนตอนนี้นะใครก็ทำได้ก็จริงแต่แต่ต้องดีเลยนะเออเพราะมันฉายทางฟรีทีวี
อ่าใช่ใช่ ตอนนั้นงานมันเยอะจริงแต่ว่าก็ต้องทำที่ห้องอัดนี้อืม
อืม ไม่มีการ work from home เลยอืม
ใช่ใช่ไม่มีการ work from home อ่ะแล้วต่อมาช่วงทีวีดิจิตอลมาละ
เพราะว่าช่องสามประมูลไปได้สามช่องพอประมูลได้สามช่องเสร็จมันจะมีช่องอยู่สองช่องที่คอนเทนต์เขายังไม่ค่อยแน่นวิธีการโปะให้คอนเทนต์นั่นก็คือเอาซีรีส์ไปอัด
อืม อืม
อืม
โอ้โหทีนี้ก็เลยต้องการนักพากย์เพียบเลย
งานมาเต็มเลย
อ่า
แล้วว่าช่องสามก็เลยต้องขยับขยายเพิ่มขึ้นผมก็เลยได้โอกาสไปอยู่ในทีมพากย์ช่องสามไปกินโควต้าน้องเล็กของทีมเพราะเขาจะมีรุ่นใหญ่มันต้องมีแบบหลายๆ
อืม
อ่าอ่า
generation อยู่ในทีมเพื่อให้เสียงมันมีความหลากหลาย
อืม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 
อืม
ผมก็ไปกินโควต้ารุ่นหนุ่มรุ่นเล็กในทีม
ตอนนั้นพี่เป็นน้องเล็กเล็กสุดในทีมเลย
ถูกต้องครับผมอืม
อืมตอนนี้เขารับน้องเล็กเพิ่มอีกไหม <laughs> อันนี้ก็เป็นจุดที่พี่ได้ไปพากย์ช่องสาม
ตอนนี้ไม่ตอนตอนนี้ไม่มีแล้วด้วยนะ อืม
ตื่นเต้นไหมตอนนั้น
ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นเสียงที่เราเคยได้ยินแต่เราไม่รู้ว่าตัวตนของคนเจ้าของเสียง
เป็นใคร
เออแล้วดุไหมวะแล้วเราเข้าไปเดือดเดือดด่าพากย์ผิดแล้วมันจะโดนว่าวะความไม่มั่นใจมันก็บังเกิดเราก็มั่นใจในระดับหนึ่งในความไวของเราผมเป็นคนไวนะแต่ผมเสียงผมมันยังไม่
หน้าตาเป็นยังไง อืม อืมอืม ไวเห็นตอนนั้นไปนั่งกินเหล้าโหแบบนั่งปุ๊บมือแบบไปละ
ไม่ต้องกินก็ไวอันนั้นน่ะทุยไอ้บ้าเออภาพพจน์กู
อ๋อ
โอ้โห
หมดกันพอดีแล้วผมเป็นคนอ่านหนังสือคล่องอันนี้ฝากเลยนะน้องๆน้องๆชอบมาถามกันเยอะเลยว่าเป็นนักพากย์ต้องไปฝึกอะไรบ้างฝึกอ่านหนังสือให้คล่องดูพี่พูดเร็ว
อ่า ใช่
อุ้ยพูดกันหลายคนนะ
มากเลย
อืม
เนี่ยที่พี่โอก็พูด
เอออ่านหนังสือให้คล่องแค่นั้นจริงๆ
อืม
อ่านหนังสือให้คล่องแล้วต้องเข้าใจนะ
แล้วผมฝึกแค่นั้น อืม
ไม่ใช่อ่านไปอ่านไปเรื่อยอ่านเจ้ยเจ้าเป็นนกแก้วแต่ว่าสุดท้ายไม่รู้ว่าพูดอะไร
แล้วอ่านออกเสียงนะบอกอ่านหนังสือให้คล่องอ่านในใจครับพี่แปะอะไรล่ะเออเออแค่นั้นจริงๆเราก็เลยมั่นใจในระดับหนึ่งแต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีแต่มันทำให้เรารู้ว่าการพากย์ทีมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้ก็คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าความผิดพลาดเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ปกติมากผมไม่นั่งนี่พี่จูนพี่แซมอาโอ๊ตอย่างเงี้ย
เออ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อืม อืมอืม
เราก็แม่งกูไม่กล้าว่ะกลัว take ปรากฏว่าเขา take ให้ผมเห็นยับเยินเลยครับ take ได้แต่
อืม
take เสร็จแก้ออกมาให้ดีแล้วกันมึงจะ take กันก็ take ไปเหอะเอาสิ่งที่ดีที่สุดกลับมาให้ได้แล้วกันก็เก่งแค่ไหนก็ต้อง take ถ้าไม่ take นี่แสดงว่าไอ้นี่มึงลักไก่แล้วมึงปล่อยปละแล้วมึงปล่อยปละแล้วมึงไม่มีทางที่ไม่จะไม่
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ จริง
take เลย
เออ
คุณไม่มีทางแบบว่าโหมองล่วงหน้าว่าแบบเฮ้ยไอตัวละครนี้มันจะพูดถึงตรงนี้มันจะหยุดอะไรเงี้ยไม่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 มีทาง
อืม เราก็เลยไม่กดดันไงเพราะผู้ใหญ่เขา take ให้เห็นแล้วแต่ว่าเขาแก้ตัวได้ดี
อ่า อ่าเราก็เลยเทคไปเลยจุดเดียวสามสิบรอบ
มันก็เลยใช่ ไม่ใช่ยังไม่
<laughs>
จนกว่าจะดีไงเออ
ไม่ ไม่ได้ย่ามใจขนาดนั้นแต่ก็ทำให้รู้สึกไม่กดดันว่า
อืม
เรื่อง take เป็นเรื่องธรรมชาติเสียดายรุ่นนี้ไม่มีการพากย์รวมแบบนี้
ใช่ใช่จริงๆผมรู้สึกว่า skill หลายๆอย่างที่เราได้มามันได้มาจากการลงทีมนะ
ถูกต้องครับดีดีกว่าไปเรียนอีกเออ
ยิ่ง ใช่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 อย่างหนึ่งที่ได้จากการลงทีมแน่นอนก็คือความไวรับส่งบทอย่างเงี้ยบางฉากบางซีนเนี่ยมันพูดกันนัวมาก
อืม
เนี่ยโอ้โหสมาธิสติคือของจริงเลยที่เขาจะบอกว่าตาดูหูฟังปากพูดอ่ะคือนี่แหละเวลาลงรวมและยิ่งเจอรายการวาไรตี้
อืม
วาริ
ไอมีความไวทุกวันนี้ได้นี่ยกความดีความชอบให้วาไรตี้
วาไรตี้นะฮะ
อืม
วาไรตี้นี่คือสุดๆแล้ว
โอ้โห ฝึกทุกอย่างเลยนะ
เออผมเคยพากย์รายการวาไรตี้ Rooftop อะไรสักอย่างหนึ่งเป็นวงไอดอลสิบกว่าคนมาอยู่บน rooftop แบ่งห้องกันมีพิธีกรอีกสองคนนักพากย์ผู้ชายมีอยู่กันแบบ
อืม
สามสี่ คนน่ะวาไรตี้ที่ชนกันยับ
คนหนึ่งภาคสี่ตัวเงี้ยแล้วแบบบางทีเผลอสี่คนเนี้ยแม่งมานั่งคุยกันเองด้วย
ใช่ตอนนั้นอ่ะมันมีกลุ่มไอดอลสิบกว่าคนใช่ไหมแล้วมีพิธีกรสองคนกูเป็นหนึ่งในพิธีกรด้วยแล้วก็เป็นไอดอลอีกสี่ห้าคนกูคุยกับตัวเองแบบรับส่งรับส่งอ่าสวัสดีครับว่าไงบ้างเออสวัสดีครับผมโอ้โหสลับกันลืมล่ำลืมล่ำรู้เลยว่าจบไอ้พวกนี้ไปนะโอ้โห
อืม
skill เพิ่มแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยความไวความไหลความครีเอทีฟในหัวนี่คือแบบโอ้โหแน่นอนแต่
นะ
เฮ้ย
เสียดายที่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีละถึงมีเขาก็จะเป็นคุณภาพงานที่แบบแบ่งเส้นละเออไปทีละตัวอะไรอย่างงี้
อ่ะ
อืมใช้คนเยอะขึ้น
ไม่ได้เป็นลงทีมแบบนั้น
อืม
อ่ะโอเคครับอันนี้ก็ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงณปัจจุบันก็ประมาณนี้
ครับผม
พี่มีอะไรอยากเล่าเพิ่มไหม
มีแน่นอนก็คือเส้นทางของผมเนี่ยสิบห้าปีพอเล่าแบบสั้นๆมันก็จะดูเหมือนไม่มีอะไรแต่จริงๆเนี่ยผมสตาร์ทออกมาแบบเละอะเละโดน
อืม อืม
อืม
ขยี้โดนคนทั้งประเทศตั้งโพสต์ประณามเลยดีกว่าเออ
อืม นี่โดนคนตามถึงหน้าบ้านเลยนะ
ไม่ถึง
อืม
มาทวงหนี้
ขนาดนั้นอันนั้นมัน เออเออใช่ใช่ติดหนี้ลิสซิ่งทุยอีบ้าก็อยากจะบอกนะฮะว่าถ้าโดนอะไรมาก็แล้วแต่นะหาโอกาสพิชิตล้างอายให้กับตัวเองให้ได้
<laughs> อืม
ผมโดนวันนั้นไปเนี่ยผมก็ไม่ได้มานั่งท้อแท้ไม่ได้มานั่งแบบโอ้ตายแล้วกูไม่เอา
เลิกแล้วไม่ทำแล้ว
ไม่ต้องมาด่ากูด้วยกูไม่ทำแล้วไม่เอาไม่ใช่นะผมนึกในใจตลอดว่าถ้ามีโอกาสนะผมจะคว้ากลับมาแล้ว
อืม
กระหน่ำให้เต็มหมัดกูเลยนี่เห็นไหมกูทำดีขึ้นแล้วนะทำดีขึ้นแล้วนะเออ
เออนี่ นี่ ไอ้หน้าหมีไอ้หน้าหมี
สิบห้าปีเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าผมโดนเรื่องนั้นเสร็จแล้วมาเรื่องที่สองแล้วผมก็สามารถตีจากซ้ายมาขวาได้นะ
อืม
ผมก็เคยมาอย่างนี้นะเว้ย
อ่ะค่อยๆมาค่อยๆมา
ผ่านไปสิบปีนี่คุยมาถึงครึ่งทางเลยมันยังมีคนที่ยังไม่ยอมรับผมอยู่เพียบเลยจนมาถึงตอนนี้มันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่าเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆพิสูจน์กันด้วยผลงานอ่ะเขาจะว่ายังไงก็แล้วแต่แต่ถ้าผลงานปัจจุบันมันดีแล้วอ่ะก็ว่าได้แต่งานเก่าอ่ะงานใหม่ว่าผมไม่ได้อ่ะเออเอา
อืม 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 อืม
อืม
งี้ดีกว่า
อ่ะโอเคเข้าสู่ช่วงสุดท้ายผมมีคำถามนิดหน่อยขอเปิดก่อนไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะอ่า
เปิดโพยก่อนเปิดโพย
วไม่ไม่ไม่ได้เก็บไว้ไม่เป็นไรแต่พอจำได้
อ่ามา
เอออยากจะถามว่าตั้งแต่พากย์มาตัวละครที่พี่ชอบที่สุดคือตัวอะไร
บิลลี่บุชเชอร์จาก The Boys
จริงไหมเนี่ย
เอ้ย
ใช่
จริงเหรอ
เพราะอะไรพอได้พูดคำหยาบ
นึกว่าทอมครูซ
ไม่ใช่ คือจริงๆซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยนะผมชอบมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีพากย์ไทยแล้ว
อ่
อ่า
อื
า
ใช่ผมก็ดูมาตั้งแต่ซีซั่นแรก
ม ผมผมผมเป็นคนที่ชอบซีรีส์ชอบหนังเกี่ยวกับแนวฮีโร่
อืม
แล้วเรื่องนี้มันแหวกแนวไงมันเป็นแนวแบบ
อ่าใช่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 
คนธรรมดาไม่มีพลังมึงจะไปปราบฮีโร่ยังไงวะอยาก
อืม
เออ
จะเห็นเหมือนกันจะปราบยังไงเราก็เลยชอบ
แต่ที่ผมชอบเรื่องนี้ช่วงแรกก็คือช่วงนั้นน่ะกระแสหนังฮีโร่มันเยอะมากหนังฮีโร่ที่ออกมามันก็จะเป็นสไตล์มาเวลนั่นแหละเออสไตล์แบบดูง่ายย่อยง่ายแบบเป็นมิตรกับคนรอบตัวเป็นมิตรกับเด็กๆอะไรเงี้ยช่วงนั้นน่ะมันด้วยความมันเยอะมากผมเลยเอียนพอไอ้นี่มาปุ๊บแบบโห
เออ อืม แหวกแนวเลย
อืม
เออแม่งฮีโร่แม่งกลายเป็นแบบภายนอกดูดีแต่ข้างหลังนี่คือแบบอีกเรื่องนึงเลย
โอ้ อืม ใช่ตอนนั้นดูแล้วผมชอบผมก็นึกในใจผมอยากเป็นโฮมแลนเดอร์นะแต่พอได้ไปพากย์บุชเชอร์ก็โอเควะมันก็เป็นตัวคู่กัดคู่แค้นกันนะก็ถือเป็นหนึ่งในสองตัวหลักก็โอเค
อืม อืม
อืม
ก็เลยน่าจะเป็นตัวที่ชอบที่สุดแล้วล่ะบุชเชอร์เนี่ย
อ่ะแล้วถ้าถ้าฝั่งฝั่งการ์ตูนนะฝั่งการ์ตูนพี่ชอบตัวไหนสุดอุซุย
อืม
อุซุยอาโอมิเนะสองตัวเนี่ย
อูซุยเป็นเป็น
อุซุยอาโอมิเนะ
อ
ครับ
ืม
จันเปิ้ลสักประโยคอุซุยอุซุย
ปราณเสียงกระบวนท่าที่หนึ่งไม่มีใครชนะฉันได้นอกจากตัวฉันเอง
เอ้ยอันนี้ผนวก
เออ
ผสมเลยผสมเลยเป็นไงล่ะ
สองอันเลยเนี่ย ผสมเลยโอ้โหไม่
โอ
เออ
ได้ตั้งตัวเลยเนี่ย
้
นี่ถ้าไม่ได้ประสบการณ์สิบห้าปีทำไม่ได้นะ
เฮ้ย เอ อ
อ๋อสุด
เออ
ของแท้
ยอด
ของ
ไงล่ะ
ถ้าไม่ผ่านวาไรตี้มานี่ทำไม่ได้นะ
แท้ของแท้
อืม
เออ
วันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่โอมากที่มานั่งคุยกันถึงเรื่องราวเส้นทางในชีวิตที่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับว่าท้อได้แต่ถอยก็ได้แล้วก็ถอยไปอีก
จริง
ถอยลงคลองไปก่อน
ว่ายขึ้นมา
ไม่ดำดำดำลงดำเลยก่อน
ขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยไอ้เหี้ย
ไปไป
ผมกล้าพูดเลยว่าผมแม่งย่อยยับยิ่งกว่านั้นเนี่ยผมกลับมาได้เพราะฉะนั้นใครที่แบบยอมแพ้แล้วมาบอกว่าโอ๊ย
อืม
เออ
ตัวหนักเหลือเกินผมว่าไม่น่าจะมีใครหนักไปกว่าผมเจอแล้วล่ะอันนั้นน่ะ
อืม อ่ะฝากถึงน้องๆรุ่นใหม่หน่อยที่อยากเป็นนักพากย์อืม
เข้าวงการน่ะง่ายนะแต่คุณจะอยู่ในวงการในระยะยาวแล้วก็อยู่เป็นหัวแถวเนี่ยมันยากเพราะฉะนั้นอย่าคิดถึงแค่อยากจะเข้าให้คิดอยู่ด้วยว่าเข้าแล้วคุณต่อยอดได้ว่า
อืม อืม
คุณอยากจะเข้ามาเพื่อจะทำเป็นอาชีพหรืออยากจะเข้ามาแค่พากย์เรื่องเดียวแล้วกูไปคุยอวดเพื่อนแต่ถ้าอยากจะเข้ามาแล้วอยู่ไปยาวๆอย่าแค่พยายามเข้าต้องพยายามอยู่ต่อไปให้ได้พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆอืมพัฒนาไม่ใช่เข้ามาแล้วปุ๊บ
อืม อืม เออ พยายามพัฒนาตัวเอง เออ
อยู่ในวงการแล้วกูไม่เอาอะไรเลย
เออเข้าใจพี่โอนะจริงๆนะบางคนแบบว่าเออขนขวายอยากจะหาทางในการที่จะเข้ามาพากย์เข้ามาทำงานอะไรเงี้ยแต่ถามว่าฝีมือเราอะเราขนาดนั้นไหมมันต้องควบคู่กันไปเนาะคือหาโอกาสอะก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้มันคู่ควรกับสิ่งที่เราจะได้รับด้วยอ่ะสุดท้ายแล้วฝากช่องทางติดตามมา
อืม ตอนนี้ผมก็ถ้าจะหนักๆแล้วคงจะเป็น TikTok โอนักพากย์นะฮะไปติดตามกันได้นะครับบางวันก็จะไลฟ์ไลฟ์ก็ไม่เป็นเวลาต่างหากอะกดติดตามกดกระดิ่งไว้แล้วกันถ้าเขาอารมณ์ดีเขาแจ้งเตือนก็ก็ก็ได้มาดูครับ
อืม ครับ อืม
<laughs> คือบางทีมันไม่แจ้งเตือนด้วยไง
ผมเนี่ยไลฟ์สองทีแม่งโดน TikTok จำกัดหาว่าขายของบางทีเนี่ยไลฟ์เล่นการ์ดเนี้ยแม่งโดนหาว่าเล่นการพนันอ่าโอเคครับขอบคุณพี่โอมากครับวันนี้
อ้าว ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
แต่วันนี้ TANUDAN เทปของเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า
ไม่มีไอ้เหี้ย
สำหรับวันนี้
ราตรีสวัสดิ์